ทุกคน เมื่อวานนะคะยี่สิบสามเออยี่สิบห้าชั่วโมงนะคะ ที่น้อง Google ไม่นอน น้อง Google มานอนตอนเที่ยงคืน กิฟก็ดีใจมากเลยเออลูกนอนแล้วจะได้พักผ่อนยาวๆ หลับไปแค่หนึ่งชั่วโมงค่ะ พอตีหนึ่งปุ๊บตื่น เนี่ยแล้วก็ตั้งแต่ตีหนึ่งก็ยังไม่นอนอีกเลยค่ะ เนี่ย ดูทำตาดิ เนี่ย ทำตาล็อกแรกล็อกแรกง่วงก็ง่วง แต่ไม่รู้สั่งสมองสั่งการยังไงให้เด็กคนนี้ไม่นอนนะคะ คุณหมอบอกว่าเด็กลมชักนะคะ ที่มีความผิดปกติทางสมองอะเด็กบางคนก็คือจะไม่นอนเลยเนี่ยแหละ Google นั้นเป็นเด็กบางคนค่ะ คนไข้ของคุณหมอมีค่ะ มีแบบนี้เยอะ ที่ไม่นอน ส่วนมากก็เพื่อนๆที่มีลูกป่วยเป็นลมชักเหมือนน้อง Google ก็จะประสบปัญหาเดียวกันค่ะ คือลูกไม่ค่อยนอนอยู่ได้แบบนานๆ Google นี่จะให้ไปแข่งมาราธอนแล้วนะคะ พอไม่นอนก็ไข้ขึ้นค่ะ เมื่อคืนนี้ไข้ขึ้นเช็ดตัวแล้วแต่มันไม่ใช่ไข้จริง มันเป็นไข้จากการที่เขาไม่ได้พักผ่อนนะคะ ไม่ใช่ไข้จากการติดเชื้ออะไร